OIML, including all member countries of the 58 CIML meeting held in Chiang Mai Province, Thailand. Of course, Thailand is very pleased to
เองไทยคุณ
invite Mr. Veerapong Ritrod, Vice Governor of Chiang Mai
City in the northern region. With the topography, most in the middle of the city is the plain area. And CIML member for choose Thailand as the host of the conference and choose Chiang Mai as the location for meeting. Finally, I wish the best of the meeting to be successful.
Mr. Kirati Ratchano, Permanent Secretary, Ministry of Commerce, to welcome today to 19 October 2023.
การประชุมนะครับ CIML นะครับ คือถ้าเราจะเรียกเป็นภาษาบ้านๆเราก็เรื่องของเกี่ยวกับการชั่งตวงวัดนะครับ การจัดประชุมลักษณะแบบนี้มันไม่ใช่ประเด็นที่เราคุ้นเคยกับท่านอธิบดีเท่าไหร่นักนะครับ เช่นของแพงของถูกนะครับ สินค้าเกษตรตกต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็นานๆจะแวบเข้ามาสักทีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเรื่องของเกี่ยวกับการชั่งตวงวัด ซึ่งถ้าเราดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่า กฎหมายเกี่ยวกับชั่งตวงวัดที่เรามีพระราชบัญญัติชั่งตวงวัดเนี่ยมาตั้งแต่ปีชีวิตของเรานะครับ โดยเฉพาะอย่างนะครับ เรื่องพวกนี้มาตรฐานมาจากไหนนะครับ ก็นี่แหละมาจากสุภาพบุรุษที่นั่งอยู่ข้างๆผมนะครับ ที่เป็นหน่วยงานระดับโลกนะครับ ซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็จะเป็นการประชุมแบบออนไลน์นะครับ เนื่องจากเรื่องของโควิดนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับก็กลับมาจัดแบบ onsite ได้นะครับ ที่จะเป็นลักษณะของประชุม face to face ที่เราจะเจอกันหน้ากัน ซึ่งแน่นอนครับมันก็จะทำให้บรรยากาศในการประชุมดีขึ้นนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งที่เรามาคุยกันในวันนี้นะครับ นอกจากในเรื่องของการอัปเดตสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของมาตรวิทยานะครับ เรื่องเกี่ยวกับชั่งตวงวัดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในช่วงโควิดนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ปีที่ผ่านมามันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยี เศรษฐกิจ ดังนั้นนะครับ สาระเกี่ยวกับเรื่องของชั่งตวงวัดทั้งหมดต้องมีการอัปเดตนะครับ แล้วก็ต้องมีการที่จะปรับนะครับในเรื่องรายละเอียดให้สอดคล้องกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงในโลกของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านภาคธุรกิจและการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก จึงเป็นที่มาที่ไปว่าเพราะอะไรเราถึงต้องมีการจัดประชุมอย่างนี้นะครับ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดประชุมเนี่ยก็อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับจะเป็นการอัปเดตนะครับ issue ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องที่เราไปเรื่องของชั่งตวงวัดนะครับ เรื่องของมาตรฐานต่างๆนะครับ ก็ดูแลนะครับในเรื่องของชั่งตวงวัด โดยมีสำนักชั่งตวงวัดเนี่ยนะครับเป็นหน่วยงานหลักสำคัญหน่วยงานเดียวในประเทศไทยเลยนะครับที่ดูแลเรื่องนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างเราจัดในครั้งนี้เราจะได้อะไรนะครับ ที่จะเป็นประเทศนะครับในเรื่องของช่างปฏิญญาเชียงใหม่หรือเรียกว่า เชียงใหม่ Declaration เนี่ยนะครับ ที่เราจะประชุมกันในวันนี้แล้วก็มีการประกาศนะครับในวันนี้นะครับทำให้เห็นแสดงให้เห็นถึงความร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างประเทศสมาชิกนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาประชุมทั้งหมดเกือบ 130 คนนะจาก 54 ประเทศนะครับ สิ่งที่เป็นสาระสำคัญนั่นก็คือความร่วมมืออย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ การที่เราจะยกระดับนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับในกลุ่มประเทศอาเซียน โดยเฉพาะนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมียนมานะครับสปป.ลาวนะครับกัมพูชานะครับ หรือแม้กระทั่งประเทศต่างๆ ในภูมิภาคนี้นะครับ ที่เราจะร่วมไม้ร่วมมือกันในการยกระดับนะครับ ในเรื่องของมาตรฐานในเรื่องของชั่งตวงวัดในภูมิภาคของเรานะครับ ให้มีมาตรฐานยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้เห็นบทบาทของประเทศไทยนะครับ ที่จะเป็นผมไม่อยากจะใช้คำว่าเป็นผู้นำเพราะว่าเราต้องใช้หลักการที่ว่าเราต้องเติบโตไปด้วยกันนะครับ กับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ดังนั้นนะครับสิ่งที่เรามีมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานสากลนะครับ เพื่อนบ้านเราก็ต้องได้มาตรฐานสากลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะของความร่วมไม้ร่วมมือกัน ให้ความช่วยเหลือทางวิชาการนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการ training นะครับ เรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่จะทำให้เราในภูมิภาคมีการยกระดับนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอันก็มีความร่วมไม้ร่วมมือจากประเทศสมาชิกนะครับ จากท่านประธานโรมันชวาร์ตนะครับ ที่วันนี้ก็มาอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการประชุมหารือกันนะครับ ในรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของปฏิญญาเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเราคาดว่าน่านะครับในการที่จะดำเนินการพัฒนานะครับในเรื่องของชั่งตวงวัดในภูมิภาคนี้ครับผม ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยนะครับ นอกจากนั้นนะถ้ากับผลประโยชน์ข้างเคียงนะครับ ก็คือนี่เขาก็ได้มารู้จักเมืองไทยมารู้จักเชียงใหม่นะครับ ช่วยการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะครับ นี่ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักๆนะครับ นอกจากนั้น ก็ทางกรมการค้าภายในนะครับ ก็มีแผนนะครับในการที่จะ transform หรือว่าปฏิรูปนะครับ เรื่องของการชั่งตวงวัดของประเทศไทยเองนะครับ ที่จากปัจจุบันเนี่ยเราเป็น โอเปอเรเตอร์นะครับที่จะตรวจเองอะไรเองนะครับ อีกหน่อยเนี่ยภารกิจเราเยอะขึ้นนะครับ แต่จำนวนคนเราเท่าเดิมเนี่ยเราอาจจะมองในเรื่องของเป็น regulator นะครับ แล้วมีการที่จะผ่องถ่ายอำนาจนะครับให้กับทางภาคเอกชนนะครับที่มีความพร้อมนะครับ แล้วก็เป็นการลดภาระนะครับในเรื่องของงบประมาณของเราด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอันหนึ่งที่ทางกรมการค้าภายในที่จะพยายามที่จะมีการ transform หรือการปฏิรูปตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้งานเกี่ยวกับการดูแลมาตรฐานเรื่องชั่งตวงวัดนี่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีความสะดวกมากขึ้นให้กับผู้ประกอบการด้วยครับ อย่างที่ผมเรียนในเมื่อสักครู่นะครับ สิ่งที่เราจะได้นะครับจากตรงนี้ในการประชุมครั้งนี้ทำให้เห็นบทบาทนะครับของประเทศไทยนะครับให้อย่างเด่นชัดเลยในการที่จะเป็น ประเทศหนึ่งที่ได้มาตรฐานในเรื่องของการชั่งตวงวัดนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ได้รับการยอมรับจากประเทศสมาชิกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการ มีความร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดอยู่นะครับกับ ตัว ผมพูดภาษาง่ายๆมันองค์การชั่งตวงวัดโลกอะนะครับ ซึ่งมีประเทศสมาชิกเยอะแยะมากมายนะครับ ประมาณเกือบ 50 ประเทศอะนะครับ 50 นะแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นถึง positioning ของเรานะครับในการที่จะเป็น ผู้นำในเรื่องของการยกระดับในภูมิภาคนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเรียนว่าคำว่าเป็นผู้นำเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราโดดเด่นกับคนอื่นมากนะครับ แต่ว่าเราต้องไปด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เพราะว่าถ้ามาตรฐานของประเทศเพื่อนบ้านมีการยกระดับมีมาตรฐานนะครับ มันก็ทำให้การค้าการขายนะครับที่เราเทรดกันโดยเฉพาะการค้าชายแดนหรือการค้าผ่านแดนเนี่ยนะครับ ก็จะมีการยกระดับนะครับในเรื่องของการกำกับดูแลเรื่องมาตรฐานในเรื่องนี้ครับ ได้หารือกับท่านประธานโรมันชวาร์ตเนี่ยนะครับ เรามีความร่วมมือกันในทุกมิตินะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ มีความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางเทคนิค ในเรื่องของทางวิชาการนะครับ แล้วก็ในการที่จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่ผมบอกไปเกริ่นไปตอนต้นน่ะในช่วงที่ผ่านมามันมีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี บริบททางสังคม บริบททางด้าน พฤติกรรมผู้บริโภคต่างๆนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในมุมของการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยมีการให้ความสำคัญมากขึ้นในทุกประเทศ แล้วก็ผมว่าอย่างเราท่านๆเนี่ยในเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคเราก็ได้ประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเรามีการดำเนินการควบคู่กันไปได้รับความร่วมไม้ร่วมมือตรงนี้มันก็มีการยกระดับนะครับทำให้มีความเป็นมาตรฐานมากขึ้น แล้วก็ท้ายที่สุดก็คือผู้บริโภคก็ได้รับความยุติธรรม นะครับ แล้วจริงๆแล้วความยุติธรรมไม่ใช่เฉพาะผู้บริโภคอย่างเดียวนะฮะก็เป็นในเรื่องของ ผู้ค้าด้วยผู้ประกอบการเองด้วยนะครับ ที่จะมีการค้าขายระหว่างกันนะครับ
First of all, I would like to thank our hosts in Thailand for having invited us to come to Thailand and to Chiang Mai. It's a nice place to come and to meet, and we were very happy to receive the invitation after we had a 4 years break, a pandemic break. The last committee meeting we hold back in 2019 in Bratislava in Europe. And so we were happy to receive the invitation, and I think Chiang Mai is the perfect place to meet after 4 years break in person, face to face, and we are grateful. You offer a perfect venue. It's a wonderful city. We could already discover the hospitality and the perfect organization. So we experience a well-prepared meeting and can only thank you for having invited us.
นะครับ ประเทศไทยเองนะครับโดยทางกรมการค้าภายในในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลชั่งตวงวัดเนี่ยก็ได้เสนอตัวนะครับที่จะเป็นเจ้าภาพจัด ในเรื่องของการประชุมครั้งที่ 58 นี้นะครับแล้วเราก็คิดว่า ซอฟต์พาวเวอร์อันหนึ่งที่เราต้องการนำเสนอให้กับชาวโลกแล้วก็การประชุมระดับนานาชาติที่ภายหลังจากโควิด ได้ผ่อนคลายลงตรงนี้ในเชียงใหม่ถือเป็นจุดแข็งของประเทศไทยอันหนึ่งที่เราต้องการโชว์นะครับทั้งวัฒนธรรมเอกลักษณ์อัตลักษณ์อาหารอากาศวิวต่างๆนะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยท่านประธานท่านก็ได้พูดไปแล้วนะครับว่า อาหารอร่อยมาก บรรยากาศดีมากนะครับแล้วก็ผู้คนก็มีความน่ารักนะครับเมื่อเช้าได้คุยกันก็ถือว่าการจัดงานครั้งนี้เราก็ได้นำเสนอสิ่งเหล่านี้ให้กับ member ต่างๆของเราแล้วก็เราก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกเผยแพร่ไปออกไปนะครับนี่ก็คืออันหนึ่งที่เรา พยายามที่จะเลือกที่เชียงใหม่เป็นจุดขายนะครับแล้วก็นำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของเราออกไปแก่ชาวโลกนะครับและนอกจากนั้น เสริมจากท่านปลัดกระทรวงนิดหนึ่งนะครับว่าการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยนอกเหนือจากที่เราจะได้มีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของ technical นะครับ cooperation แล้วนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองในเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วนะครับเราก็ยังจะมีการนำเสนอ นะครับ ความรู้ศักยภาพในด้านเรื่องของการชั่งตวงวัดของประเทศไทยให้กับชาวโลกได้เห็นได้ member ได้รู้จักด้วยนะครับเช่นเครื่องคัดขนาดลำไยซึ่งเราถือว่าเราเป็นคนที่ คิดริเริ่มแล้วก็สร้างมาตรฐานขึ้นมาซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าทำให้ ประเทศสมาชิกเนี่ยเห็นแล้วก็ชื่นชมนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการทำให้ศักยภาพของประเทศไทยเนี่ยโดดเด่นขึ้นมานะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราก็เชื่อมั่นว่าเราเองก็คงจะเป็น ส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ยกมาตรฐานการชั่งตวงวัดในเอเชียอาคเนย์นี้ได้ดีขึ้นนะครับ
จะต้องไปตรวจนะครับ แล้วถ้าเห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนเนี่ยนะครับ ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตในปัจจุบันของเรานะครับ เช่นการตรวจมิเตอร์ไฟฟ้าที่ชาร์จรถ EV อย่างเงี้ย เป็นเรื่องใหม่ที่เข้ามา ไอ้ที่ชาร์จเนี่ยคิดเงินเราถูกหรือเปล่า
ไม่เริ่มแก่ตัว
ใช่ไหมเพราะมันเป็นอะไรที่มันเข้ามาใหม่ แล้วก็อันนี้แหละเราก็ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ แล้วผมว่าอันนี้เป็นรูปธรรมเลยว่าอีกหน่อยเราก็จะมีมิเตอร์ชาร์จมีสถานีชาร์จเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราจะต้องเข้าไปดูแลด้วยว่ามันถูกหรือเปล่านะครับ ที่เราคิดตังเรามาขนาดเนี้ยนะไม่ใช่เราจ่ายไปเงิน 10 บาทแต่ไฟเข้ามากระติดนึงใช้ได้1 นาทีอย่างเงี้ยนะครับนั่นนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมบอกว่านี่แหละเป็นรูปธรรมที่เราเห็นว่า เราต้องมีการอัปเดตกันตลอดและครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราเป็นเจ้าภาพนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแสดงบทบาทอย่างเต็มที่ในการที่จะยกระดับเรื่องตรงนี้ครับ
การล้างมือกันหนักเหมือนกัน
ทาง
ครับผม ไม่ต้องหยุดฮะ
ก็เหมือนตรวจจับความเร็วอะแต่นี่มันตรวจจับน้ำหนัก
ใช่ใช่ครับท่านครับ
คิดอย่างนั้นนะพูดง่ายๆ
ใช่ครับไปแอบ
ต้องรอประกาศก่อน
ครับท่านครับ
ถ้ามีนี่ก็แสดงว่าอีกหน่อยก็ไม่ต้องมีด่านแล้ว หรือเปล่า ใช่
ในตลาดก็มีนะครับเราก็ ใช้ก็มีซีลเครื่องหมายคำประกอบก็จะเป็น ที่เป็น Wi-Fi ที่ไร้สายและเราอยู่ที่ไหนเราก็จะสามารถที่จะ calibrate ไอ้นี้ได้หมดเลยครับท่านครับ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ย เครื่องชั่งก็จะแล้วก็การสอบเทียบข้ามจังหวัดข้ามอะไร
กว่า100 คนนะครับที่มาร่วมกันวันนี้นะครับก็ถือว่าตื่นตาตื่นใจครับแล้วก็ถือเป็นความประทับใจนะครับที่ เหล่าสมาชิกนะครับที่มาประชุมนะครับได้เห็นถึงบรรยากาศและในเรื่องนี้ทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เองเราก็พยายามจะนำเสนอสิ่งเหล่านี้นะครับไปสู่สายตาชาวโลกนะครับแล้วก็ทำให้ความประทับใจนั้นเกิดขึ้นกับการจัดประชุมครั้งนี้นะครับแต่นอกเหนือจากการประชุมในวันนี้นะครับกรมการค้าภายในเองก็ได้มีการนำเสนอนะครับเทคโนโลยีและก็รวมถึง ความ มุ่งมั่นนะครับที่เราจะก้าว ต่อไปนะครับในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับในการยกระดับมาตรฐาน การดูแลในเรื่องของชั่งตวงวัดนะครับ ซึ่งเราใช้คำก็มาจากคำว่า NEXT นะครับ Next ก็คือนะครับเราต้องก้าวทันนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ Novelty and Innovation นะครับ แล้วก็อันที่2นะครับตัว E นะครับก็คือ Enhancement in Protection and Service นะครับเราต้องการ ยกระดับมาตรฐานการดูแลปกป้องคุ้มครองผู้บริโภคนะครับและรวมทั้งเรื่องของการปราบปรามป้องปรามด้วยนะครับ การแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ซึ่งเมื่อกี้นี้ท่านปลัดกระทรวงเองนะครับ ท่านก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะมีความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ กับบรรดาเหล่ามิตรประเทศนะครับ ในการที่จะแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ แล้วก็ทั้งในเชิงเทคนิคการคุ้มครองผู้บริโภค เรื่องของการปราบปรามป้องปรามนะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆ เหล่านี้ก็จะเป็นองค์ความรู้ที่ประเทศไทยเราจะก้าวต่อไปนะครับ ในการยกระดับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ และ Accountability นะครับก็คือความโปร่งใสกรมการค้าภายในนะครับยึดถือนะครับว่าทุกอย่างนั้นจะต้องดำเนินการด้วยความยุติธรรมโปร่งใส นะครับ และตรวจสอบได้นะครับ ซึ่งความเป็นธรรมเหล่านี้นะครับ จะเป็นรากฐานในการดูแลการค้า ให้แก่ทั้งผู้ประกอบการต่อผู้ประกอบการเองนะครับ ผู้ประกอบการต่อผู้บริโภคนะครับ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะครับ และกรมการค้าภายในเองก็จะพยายามที่จะ สร้างพันธมิตรนะครับ ทั้งในประเทศและนอกประเทศนะครับ เพื่อที่จะยกระดับมาตรฐานงานชั่งตวงวัดของเรานะครับ ให้เป็นที่หนึ่งในเอเชียอาเซียนให้ได้นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราพยายามที่จะ ทำเดินหน้าต่อไปนะครับ ในเรื่องของ next นะครับ ซึ่งต่อไปเองภาคเอกชนก็คงจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมมีบทบาทนะครับ ในการที่จะเข้ามาตรวจสอบในเรื่องของการชั่งตวงวัดด้วยนะครับ และสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะอีกไม่ช้านี้นะครับ เทคโนโลยีต่างๆ จะถูกนำเข้ามาใช้นะครับ นวัตกรรมต่างๆ จะถูกนำเข้ามาใช้นะครับ เพื่อยกระดับงานชั่งตวงวัดของประเทศไทยนะครับ ให้เป็นที่รู้จักและก็เป็นที่ยอมรับในทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศด้วยนะครับ ซึ่ง <coughs> วันนี้นะครับเราก็เชื่อมั่นว่าสิ่งต่างๆ ที่เราได้มีการนำเสนอเทคโนโลยีต่างๆนะครับเครื่องคัดขนาดลำไยก็ตามนะครับ หรือ เทคโนโลยีต่างๆ ที่ประเทศไทยได้มีการคิดมาตรฐานขึ้นมา ตรงนี้ก็จะถูกนำเสนอในที่ประชุม CIML ครั้งนี้นะครับ และนอกจากนี้นะครับ เราก็จะได้มีการนำเสนอ มรดกวัฒนธรรมภูมิปัญญานะครับ เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของประเทศไทยของชาวเหนือนะให้ชาวเชียงใหม่นะครับ ให้กับ ชาวโลกได้รับทราบนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะครับ <coughs> ก็ต้องขอบคุณนะครับทาง OML นะครับที่ได้เลือกให้ประเทศไทยนะครับ เป็นสถานที่จัดงานครั้งแรกนะครับ แบบ on-site ในครั้งที่ 58 นี้นะครับ แล้วก็เรามั่นใจว่าการก้าวย่างครั้งนี้ถือเป็นการก้าวย่างครั้งสำคัญนะครับ ในการดูแลคุ้มครองพี่น้องประชาชนนะครับ ให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เองท่านภูมิธรรมเวชยชัยเองท่านก็ได้เน้นย้ำและก็สั่งการให้กรมการค้าภายในนะครับ ได้ร่วมมือนะครับกับหน่วยงานทั้งในประเทศและต่างประเทศในการที่จะยกระดับมาตรฐานในเรื่องของชั่งตวงวัดนะครับ ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเป็นมาตรฐานให้ดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างดีที่สุดนะครับ ขอบคุณครับมีคำถามไหมครับ สองหน้านะครับสองหน้าต้องตรงกันนะครับ ซึ่งในการนำเข้ามาการผลิตนั้นนะครับรับรองนะครับ และต่อไปนะครับ จากใบนี้จะ transform มาเป็นใบนี้นะครับ คือ QR code อย่างที่ท่านปลัดกระทรวงนั้นท่านตรงก็สามารถที่จะสแกนแล้วก็แจ้งมาอย่าง สำนักงานที่เป็นเรื่องของ business model ที่เราจะ move พี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งต่อไปนะครับกรมการค้าภายในเองเราก็จะเอาเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบมาตรฐาน แล้วก็ตัวอนุมาตรฐานนะครับมากขึ้นนะครับ
ก็เดี๋ยวก่อนเอาอีกถ้ามันตามครบเอาอีกเคลียร์
สวยสวยน้อยกว่า
นะคะหนึ่งสองสาม
ครับเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ค่ะ แล้วก็เต้าหู้ก็
ครับนี่พูดจากปีที่แล้วนี่ แต่ว่าปีอาจจะขยับ ฝนมันตก คุณภาพดีแล้ว ของปีแล้ว เมนูยอดนิยมอะไร
พวกจับฉ่ายแกงคูนพวกอาหารพื้นเมืองอะค่ะ ค่ะ คั่วหน่อ แล้วก็มีปลา
อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยนะ ไม่เชื่อ จ่ายตังค์ ทำ
ค่ะตัวนี้จะ25ค่ะแต่ตัวนี้ลูกชิ้นเห็ดหอมค่ะ
สนใจหมูปิ้งหมูปิ้ง
ได้ค่ะตัดให้ค่ะ
อ่า เอา
ร้านขายมากเลย
ร้านไหมที่นี่
ค่ะ
มีหลายร้านไหมครับ
มีเปิดอยู่3ที่ค่ะ มีร้านที่ บิ๊กซีดอนจันทร์แล้วก็มีที่นี่แล้วก็จะมี ที่ร้านตรง
ภาวะ
บางทีก็ขึ้นบางทีก็ลงแล้วแต่ของมาเนาะ ก็บางปีนี้จะขึ้นแต่จะแพงกว่าหน่อยเพราะว่ามันเจอน้ำท่วม
อ๋อ บางระยะมันท่วม
ค่ะบางอย่างค่ะที่กำละ20 บาท
โอ้20 บาท
ค่ะ
กิน กินทั้งคำอิ่มแล้วเนี่ย
ค่ะ
20 บาทเอง
ค่ะ
ถูก แล้วนี่แหละ
อันนี้ผักกาดเจ้าหม่อมค่ะถ้าละ10 บาท
30 บาท
ค่ะ
แต่อันนี้แต่งมาเยอะเนี่ย
เจ้า มามันเขียวเลยค่ะ
มันอย่างนี้
ค่ะ
แล้วมันก็ตัดมือออก
จ้ะ ตอนเช้าไม่มีราคานะคะเพราะว่ามันต้อง
เหรอ
มามันเขียวเนาะเราแกะมันเรียบร้อย เหลือนิดเดียว10 โลเหลือประมาณสัก6 โล7 โล นะจะมันมีแต่ช่วงนี้คณะจะขาดหน่อย
บ้า ไปเป็นลา
มันไม่ค่อยถูกเนี่ย
ฮะ
ช่วงนี้มันไม่ค่อยถูกมันเยอะ
เออมันสู้คนขายไม่ได้มันก็ไม่กล้ามาแล้ว ใช่ไหมแต่สวยมากคณะมันได้มา ผักบุ้งจีนนะ ครับ
นาใบละ 400 401
เพราะว่าพอถึงเทศกาลแล้วโปรโมชั่นก็จะมา บางตัวก็ลด ตั้งแต่
วันนั้นก็ส่งข้อมูลมา